สวัสดีค่ะ นายหมู่หมู่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ รองนายหมู่หมู่สี่ค่ะ
ข้อปฏิบัติ หนูมองว่าสามารถเรียนรู้ได้โดยตรงจากวิชาลูกเสือ คือกฎของลูกเสือ ซึ่งเมื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หนูหนูทำให้หนู และเพื่อนๆในโรงเรียน รู้จักการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
และนั่นคือส่วนหนึ่งของวินัย
สวัสดีค่ะ นายหมู่หมู่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ รองนายหมู่หมู่สามค่ะ
หนูคิดว่าการมีระเบียบแบบแผน ช่วยใน ในการศึกษาหาความรู้ ในวิชาลูกเสือ แล้วเราก็นำไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งหนูก็เป็นประธานอีกด้วย หนูได้ทำงานกับนักเรียน คุณครู และผู้อำนวยการอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
สวัสดีครับ ผมนายหมู่หมู่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายหมู่หมู่สองครับ
สำหรับผมมองว่าข้อบังคับมันไม่ใช่การบังคับครับ แต่มันทำให้เราสามัคคีกันทำให้มีความเรียบร้อย มีขอบเขต แล้วก็มีกรอบครับ
มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง มีความรับผิดชอบต่อสังคมครับ และที่สำคัญเฉพาะทุกคนต้องอยู่ร่วมกันครับ มีวินัยมากขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมคุณครู Pot Somboon นะครับ ตำแหน่งรองผู้กำกับลูกเสือ กองลูกเสือโรงเรียนบ้านท่าช้างน้อยโนนสวัสดิ์คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และหัวหน้างานบริหารงานทั่วไปของโรงเรียนครับสำหรับผมมองว่าวินัยนั้นเป็นแกนหลักของสังคมมาช้านานนะครับ วินัยทำให้เราอยู่ร่วมกันโรงเรียนนะครับ ครูนักเรียนและผู้บริหารอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็เพราะคำว่าวินัยนี่แหละครับ ซึ่งวินัยนั้นจะประกอบไปด้วยคำว่าข้อปฏิบัติ ระเบียบแบบแผน และก็ข้อบังคับนั่นเองนะครับ ซึ่งหากเราจะมองผ่านวิชาลูกเสือแล้ว เป็นวิชาที่สามารถเสริมสร้างวินัยนะครับ มาอย่างช้านาน นะครับ หลายๆท่านอาจจะมองว่าวิชาลูกเสือเป็นวิชาที่ ทำให้เหนื่อยร้อนและมีทำไม แต่ผมมองว่าวิชาลูกเสือนี่แหละครับ เป็นวิชาที่ปลูกฝังวินัย นะครับ ได้ดีที่สุด สำหรับ ประเด็นที่บอกว่าราคาชุดลูกเสือนั้นแพง ผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อการฝึกวินัยหรือการเรียนลูกเสือนะครับ ถ้าหากเป็นโรงเรียนที่ผมสังกัดอยู่คือโรงเรียนขนาดเล็กแบบนี้ การอนุโลม เรื่องชุดนะครับ ก็ได้ ขอแต่นักเรียนนั้น มีใจ นะครับ ที่จะเรียนมีความสุขในเวลาเรียน ก็เป็นการสร้างวินัยให้เขาแล้วนะครับ ชุดอาจจะเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ ชุดนะครับ อาจจะเป็นเพียงแค่สื่อเฉยๆแต่แท้จริงแล้ว การปฏิบัติตน การรับผิดชอบตนเอง การปฏิบัติตามข้อบังคับ ระเบียบและข้อปฏิบัติ นี่ครับคือแก่นแท้ของวินัย ลูกเสือให้ตรงนั้นได้ครับ ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ จะมีเรื่องอะไรเข้ามา เชื่อว่าวินัยก็ยังคงอยู่ในสังคมของเรา และเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ สังคมเรามีความสุข ขอบคุณครับ